Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
ก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้อยู่กันรายการ TheArmyMan เช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงของ Old School เหมือนเดิมนะ แล้วก็อยู่กับการ์ดที่เราเคยรีวิวไปหลายตัวแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยจะมี Memory สี่จิกนะครับ ปกติเนี่ย ไอ้เจ้า อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ มันจะมีแค่สองจิกนะในตลาดบ้านเรา ก็คือสี่จิกก็มีแหละ แต่น้อยมากๆนะ ที่จะเห็นโผล่มาให้ซื้อบ้างนะครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ คือเป็นการ์ดของพี่ชายนะเขาส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็คือมันมีอาการ ลง driver และจอดำนะครับ ก็เลย อบให้แกหน่อยนะครับ อบชิปให้แกมันก็กลับมาปกตินะครับ ก็เอาจริงๆการอบชิปเนี่ยมันไม่ได้เป็นการซ่อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโอกาสรอดมันก็น้อยมากๆนะครับ แล้วก็การ์ดตัวนี้มันเป็นการ์ดที่ไม่เคยแกะมาเลยนะครับ มันเป็นการ์ดที่ ซื้อมาตั้งแต่มือหนึ่งนะ พี่ชายผมซื้อมาตั้งแต่มือหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเล่นกันไปนานๆ แล้วมันก็ยังว่ามันตามอายุไขนะครับ พวก อาการอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ เหมือนกับเขาเรียกอะไรเม็ดตะกั่วนะ ตะกั่วที่มันเชื่อมระหว่างชิปกับ พี ซี บี เนี่ยมันเสื่อมนะ เลยทำให้การใช้ชิปนั้นมันอาจจะบกพร่องนิดนึง อาจจะ ลง driver แล้วจอดำหรืออาจจะเปิดไม่ติดเลยจอดำเลย อันนั้นก็จะเป็นอาการของตะกั่วเสื่อมนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะเป็นที่ MOSFET จ่ายไฟหรือว่าเป็นที่อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บ ก่อนที่มันจะ detect driver เข้านะ มันก็จะเห็นภาพเลยปกตินะ มีภาพเข้าปกติ แล้วก็ไม่มีการจอลาย ไม่มีการแบบ ไม่มีการสีเพี้ยนนะครับ ก็คือ ต่อเข้าไปปุ๊บ ใช้งานได้ปกติ แต่พอ detect การ์ดเอ่อ driver เข้าปุ๊บ จอดำเลยนะครับ ก็เลยลองอบให้แกดูนะครับ ก็กลับมาฟื้นคืนชีพนะครับ ครองบัลลังก์ความ ความแรงได้ไหม <laughs> มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ มันเป็นการ์ดระดับกลางๆแล้วกันนะ ก็วันนี้อยู่กับเจ้า MSI Gaming นะครับ ในรุ่น Twin Force นะครับ ก็คือ รุ่น Gaming อะไรแต่ไอ้ Twin Force เนี่ยเขาเรียกเอ่อเป็นชื่อเรียกของ Heat Sink เป็นชื่อเรียกของ ชุดระบายความร้อนนะครับ ก็คือ Twin Frost ก็เนี่ยตามชื่อนะครับ พัดลมสองตัว Twin นะครับ Frost ก็แปลว่าเย็น อืม แปลว่าเย็น แปลว่าแช่แข็งอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็ เป็นชื่อเรียก sink นะครับ ซึ่ง Twin Frost ในสมัยนี้นั้นรู้สึกว่าจะเป็น gen ที่เจ็ด gen ที่หกแล้วมั้งไม่รู้นะ ผมไม่ได้ตาม MSI นะครับ แต่ว่าไอ้นี่ gen สี่นะครับ หน้าตาเงี้ย Twin Frost gen สี่นะครับ แล้วก็ Twin Frost นะครับ หรือว่า MSI Gaming เนี่ย อาร์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ นะสองกิกกับสี่กิก ดูกันที่ backplate นะครับ ถ้าสองจิกจะไม่มี backplate ถ้าสี่จิกจะมี backplate นะครับ ก็ซึ่งแต่ว่า backplate มันก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น backplate ขนาด full size นะ เป็น backplate แบบ half half size นะครับ แบบ half half นะครับ คือไม่ใช่พอฮับนะหมายถึง half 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 ที่แปลว่าครึ่งอ่ะ คือมันไม่ได้ครึ่งหรอกมันไม่ได้เต็มการ์ดนะมันมันจะมีส่วนหนึ่งที่โผล่มาให้เห็น พี ซี บี เห็นเม็ดตะกั่วเห็นอะไรงานเชื่อมนะครับ ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ช่วยค้ำการ์ดในระดับหนึ่งนะไม่ให้มันงอนะครับ ใช้ไปนานๆไอ้ตรงกลางเนี่ยมันชอบงอนะครับ พวกการ์ดที่ไม่มีการค้ำอ่า พี ซี บี นะครับ ไม่ว่าจะค้ำด้านในค้ำค้ำด้านนอกเนี่ยมันจะงอหมดนะครับ ใช้นานๆเพราะว่ามันโดนความร้อนประจำนะครับ พี ซี บี ก็อาจจะงอได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีขาค้ำนะครับ มีขาค้ำด้านในเลย ซึ่งยึดยึดเข้ากับ Back ไอ โอ Panel นะครับ ค้ำแล้วก็เป็นตัว เนี่ย ถ้ามองไปด้านในมันก็จะค้ำค้ำไปถึงไอ้ backplate นี่แหละ เนี่ยค้ำอยู่แค่เนี้ยค้ำอยู่ประมาณนี้นะครับไอ้ไอ้ด้านในก็ค้ำอยู่ประมาณนี้ backplate ก็ยึดด้านในอีกทีหนึ่งไม่ให้มัน โยกเยกนะครับไม่ให้มันงอนะครับ แล้วก็ขาค้ำนี้ช่วยระบายความร้อนให้กับเอ่อเม็ดภาคจ่ายไฟแล้วก็เม็ดแรมด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ MSI เนี่ยไว้ใจเรื่อง sink เขาได้เลย sink เขาทำมาดีมากๆนะ ถึงจะแค่สองสล็อตแต่คุมคุมอยู่แทบจะทุกใบนะที่เขาออกแบบมา เพราะว่าผมเองก็ชอบนะครับชอบชอบ sink ของมันเนี่ย sink มันดีจริงๆ MSI เนี่ย แต่ผมไม่ชอบไม่ชอบนะ ไม่ชอบหน้าตา gen นี้มากเลยหน้าตามันดูโบราณโบราณไงไม่รู้เออ ก็มีการคาดลายแดงนะครับ ลายแดงก็เกมอ่า MSI Gaming ช่วงนั้นก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกจะเปลี่ยนธีมแล้ว แต่ก่อนจะเป็นสีแดงอยู่นะครับ อย่าง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัว Gaming ก็ยังเป็นค่าสีแดงอยู่แต่ว่าอันนั้นจะเป็นสีแดงท้ายๆแล้วก็คือออกแบบมาสวยอยู่นะครับ แล้วก็มีโลโก้ MSI Gaming นะครับ อันนี้เป็น plate พลาสติกแปะลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่การสกรีนลงพลาสติกยังไงนะครับ แต่ก็พัดลมเขามีขนาดประมาณ สิบ เซนนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยมิลลิเมตรสองใบนะครับ ก็มีการแยก layer อย่างชัดเจนนะครับ layer ด้านในจะเป็นแบบ ใบด้านๆนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นใบ ขัดเงานะครับ ซึ่งไอใบด้านๆเนี่ยเป็นการงุ้มพัดลมมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใบเงาๆก็จะเป็นแบบแบนออกอย่างนี้นะ เพื่อเป็นการตัด ตักตวงลมให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป่าอัดลงไปใน heatsink นะครับ ซึ่ง heatsink เขามี heat pipe อยู่สี่เส้นนะครับโผล่มาด้านล่างสามเส้น เส้นเล็กๆเนี่ยครับก็จะ จะโยงเป็นตัว U shape เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกสองเส้นโยงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นใหญ่สุดเลยนะครับ โยงเข้ามาหลังสุดนี่เลยนะครับ ก็คือ ช่วยกระจายความร้อนจาก เม็ด จี พี ยู ไปให้กับ heatsink อย่างทั่วถึงนะครับ ซึ่ง ถ้าใครจะเอา heatsink นี้ไปโมนะครับ ก็ดูนิดนึงเพราะว่า layer เม็ด จี พี ยู เขาอยู่ต่ำมากๆนะครับ ส่วนมากเม็ด จี พี ยู เนี่ยมันจะอยู่ขึ้นมาบนนี้อีกนิดนึงนะครับ มันจะอยู่กลางๆใบเนี่ยแหละตรงนี้แหละ ถ้าเอา sink นี้ไปใช้มันก็อาจจะแบบเพเยอขึ้นไปนิดนึง หรืออาจจะดูไม่สวยนะครับ ก็ให้ดู layout กันดีๆนะครับ ถ้าจะเอา sink นี้ไปโมกับการ์ดอื่นๆนะ เออ ก็ดูกันนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ สองอ่า อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ Crossfire ได้หนึ่ง way นะครับสอง way ดิเขาเรียกหนึ่ง way หรือสอง way วะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไงนะ แต่ Crossfire ได้อีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถเสียบ Crossfire ได้สองใบเออหรือเรียกสอง way วะเออสอง way แล้วกัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ way เดียว way เดียวเออผมก็ไม่รู้ว่าเรียก way เดียวหรือสอง way นะครับ ก็การเชื่อมต่อมี ดี วี ไอ สอง พอร์ต HDMI หนึ่ง Display Port หนึ่งนะครับ ก็ครบครันกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ต่อไฟหกบวกหก pin เท่านั้นนะครับ ต่อไฟน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าบางคนก็จะงง เอ้ยพี่ต่อไฟน้อยยังไงมี หก pin ทั้งสองหัวเอ่อ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ยังต่อแค่หัวเดียวเองบางบางใบก็ไม่ต่ออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งการสมัยก่อนมัน มันดึงเอาไฟจากอ่าสล็อต พี ซี ไอ ไป แล้วก็มันก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ เอาง่ายๆมันก็กินไฟนิดนึงแหละ แล้วก็ด้วยที่พัดลมมันยังไม่มีระบบ fan stop นะครับ การที่ต่อไฟอีก หก pin หัวหนึ่งเนี่ย ก็เป็นการเลี้ยงไฟให้กับพัดลมด้วยนะ เพราะว่ามันต้องใช้ไฟอยู่ตลอดเวลาพัดลมเออ ก็เลยต้องต่อไฟเยอะกว่าการ์ดปัจจุบันนิดนึงนะ สมัยนี้ก็มีแบบระบบ fan stop การประหยัดพลังงาน อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ MSI เนี่ย ผมชอบตรงที่ Heat Sink เขาดีไม่พอนะครับ วัสดุภายในพวก MOSFET จ่ายไฟเม็ดแรมเองเขาก็ใช้ดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู test เกมกันเลย ผมจะ test แค่ สาม เกมแล้วกันนะก็คือ World of Tank หนึ่ง เอาไว้ดูอุณหภูมินะครับ แล้วก็ Battlefield ห้า เอาไว้ดูว่าเกมปัจจุบันยังเล่นได้ไหม แล้วก็ พับจี นะครับ แต่ จี ที เอ ผมไม่ test นะ <laughs> ถามมาหลายคลิปมากนะครับ FiveM เล่นได้ไหมพี่ FiveM เล่นได้ไหมพี่ ผมอยากบอกกับตรงนี้เลยนะครับว่าถ้า Battlefield ห้า มันเล่นได้ FiveM มันก็เล่นได้ครับ Battlefield ห้า มันกินสเปคกว่าอีกนะครับ ก็เอ่อให้ดูเป็นเกมการเปรียบเทียบกันเอานะครับ World of Tank ยังเล่นได้เลย World of Tank ก็กินกินสเปคโหดเหมือนกันนะครับ ถ้า World of Tank ไหวเอ่อ จี ที เอ FiveM ก็สบายครับ เอาจริงๆ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดู test เกมและสเปคภายในกันเลยว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรดีกว่าเขาบ้างนะครับ โอเค
โอเค เรามาดูสเปคภายในของเจ้า อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ กันเลยนะครับ name เป็น AMD Radeon อาร์ เก้า สองร้อย Series นะครับ จี พี ยู เป็น Pascal นะครับ ชื่อ Pascal นี่ไม่รู้มาจากอะไรนะ จากชื่อเกาะหรือชื่อสถานที่ผมก็ไม่รู้นะ ผลิตมาเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ผ่านมา เก้า ปีแล้วกับการ์ดใบนี้ก็ พอๆกับเอ่อ HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หรือพอๆกับ สองแปดศูนย์ เอ็กซ์ เลยนะครับ Subwoofer เป็นจากทาง MSI นะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ เอ็กซ์ สิบหก สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรมาก ก็วิ่ง หนึ่งจุดหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็ไม่ต่างกันอะไรมากมายหรอก เออ อย่าไปใส่ใจนะครับ มันเป็นแค่ตัวเลข เอ่อ Shader Core วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ unit นะครับ ก็คือมี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตัวนะครับจำนวน core นะ เออ แล้วก็ DirectX ขึ้น support ว่า สิบสอง แต่เอาจริงๆ สิบเอ็ด ดีกว่านะ เพราะว่าใน อาร์ เก้า มันยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ กับ DirectX สิบสอง นะ แต่ว่าใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ Memory จี ดี อาร์ ห้า นะครับ จากทาง Samsung ซะด้วยโคตร โอ้โห โคตรดีนะครับ แล้วก็ Memory Size สี่ จิกนะครับ เนี่ย สี่ จิกของแท้นะ ไม่ใช่แฟลชนะ ไม่สามารถแฟลชจาก สอง จิกเป็น สี่ จิกได้นะ เออ ต้อง ต้อง memory เท่ากันนะถึงจะแฟดได้นะครับ อันนี้ไม่สามารถแฟดเพื่อเพิ่ม mem หรือว่าเพิ่มอย่างอื่นได้นะครับ ก็ driver เป็น driver ล่าสุดเลย ยี่สิบเอ็ดจุดห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็เอ่อ จี พี ยู clock วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ Memory clock อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตามจริงเอ่อเอ่อ ตัว Toxic จะแรงกว่านะครับ Toxic มันวิ่ง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย โอ้โห ไปไกลมากนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้ สี่สิบสอง องศาเท่านั้นเองนะครับ กับรอบพัดลมหมุนแบบเอื่อยๆนะครับ ต่ำมาก ก็เดี๋ยวเราไปดู test เกมกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เรามาอยู่กับเกมแรกเลยก็คือเกม World of Tanks นะครับ เดี๋ยวมาดู setting กันเลย setting ผมปรับไว้สูงสุดนะ ไม่ ไม่ได้สูงสุดของเกมนี้นะ แค่เป็น setting ที่เอ่อเขาเรียกอะไรมา ถ้าอันนี้ก็คือ very high อันนี้คือ ultra อันนี้คือ high อันนี้คือ medium อันนี้คือ low อันนี้คือ very low เอาเป็นว่า very high แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ ultra นะ อืม ก็ FreeSync ปิดไปครับ เหมือนเดิม เรามาดูแบบละเอียดละเอียดแล้วกันว่า setting อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้สบายครับ อืม ตามจริง R เก้า สองเจ็ดศูนย์ X นี่ก็ถือว่าแรงนะ เออ เพราะว่า แรงกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อีกอะเออ เพราะว่า ผม test หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ กับเกมนี้มันปรับได้แค่สูงนะครับ ถ้าว่าถ้าเป็น very high เนี่ยมันจะไม่ถึง เจ็ดสิบ เฟรมเหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้ยังได้ เจ็ดสิบ เฟรมอะ แล้วจะมาถามอีกนะว่า FiveM ได้หรือเปล่าพี่ FiveM ได้หรือเปล่าเนี่ยเออผมไม่ผมไม่รู้จะตอบยังไงแล้วนะครับ ถ้าเกมนี้ได้ FiveM ก็ได้ครับ เพราะเกมนี้มันกินสเปคกว่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันถามการ์ดว่า เอ้ยพี่ทำไมพี่บอก FiveM ได้ในเครื่องผมเล่น สี่สิบเฟรมห้าสิบเฟรมเองอะพี่ ก็ดู จี พี เอ่อดู ซี พี ยู ด้วยนะครับ เล่นเกมไม่ได้ดูแค่การ์ดจอนะ ดู ซี พี ยู ด้วย แล้วก็ จี ที เอ เนี่ยเป็นเกมที่ Optimize มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวลาลง พี ซี เนี่ย ยิ่งเป็น FiveM แล้วด้วยนะ เอ่อแต่ละเซิร์ฟเองเขาก็ลง mod ไม่เท่ากันนะครับ ลง ความละเอียดของเซิร์ฟไม่เท่ากัน พวก mod พวกนี้ก็กินสเปคเพิ่มขึ้นนะ เออ ยิ่ง mod เยอะ ยิ่งเฟรมร่วงนะ เพราะมันต้อง render อะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างอาจจะลง mod รถใหม่ ลง เอ็น พี ซี ลง mod อะไรเยอะแยะมากมายนะ หรือว่า เป็น mod เอ่อ quest ด้วยกันเองนะครับ มันก็จะ render เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ มันก็อาจจะทำให้เฟรมร่วงได้ด้วยนะครับ ก็เลย มันดูไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับกับ FiveM แต่ถ้าถามว่า จี ที เอ ออนไลน์ได้ไหมพี่ จี ที เอ ได้ไหม ก็ได้ครับ ต้องตอบว่าได้อยู่แล้วนะ เพราะว่า จี ที เอ ก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะครับ เนี่ย อย่างที่ผมพูดนะครับ ถ้า World of Tanks เล่นได้ขนาดเนี้ย ปรับ Very High ได้ แปดสิบเจ็ดสิบ เฟรมนี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ แล้วก็ ยัง Battlefield ห้า อีก Battlefield ห้า ถ้า Battlefield ห้า เล่นไหวเนี่ย FiveM ไม่ต้องถามครับ แม่ง Battlefield ห้าแต่สเปคกว่าเยอะ ก็เฟรมอย่างที่เห็นนะครับ อุณหภูมิโคตรเย็นอ่ะ หกสิบเจ็ด องศานะครับ รอบพัดลม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดดูนะครับ รอบพัดลมแบบ โอ้โห หมุน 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 มึงไม่อยากหมุนนะ เออ พันสองร้อย กว่ารอบ พัดลมหมุนต่ำมากๆนะครับ แต่ว่าได้อุณหภูมิ หกสิบ กว่าองศา ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วก็เฟรมรู้สึกว่าจะดีกว่า สองกิกด้วยนะครับ เพราะว่า สองกิกเนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบ กว่าเฟรม หกสิบ เฟรมนี่แหละ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ร่วงนะครับ เพราะว่าเกมนี้กิน วี แรม เยอะนะครับ กินถ้าปรับเกินคำว่าสูงขึ้นไปเนี่ยมันกินเกิน สามกิกแน่นอนนะครับ ขั้นต่ำเกมนี้ต้องใช้ memory สัก สี่ กิกนะครับ สำหรับการ์ดจอ ก็อย่างที่เห็นนะครับ กินไป สาม กิกกับอีก หนึ่งร้อย นะครับ วิ่งนิ่งๆเลยนะครับ ที่ หนึ่งพันแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ เจ็ดสิบ กว่าเฟรม หกสิบแปด องศาถือว่าเย็นนะครับ ที่ผมว่าบางคนอาจจะบอกเอ้ย หกสิบแปด นี่มันร้อนนะพี่ โอ้ มันเย็นตรงไหนเนี่ย ต่ำกว่า เจ็ดสิบ นี่คือเย็นหมดนะ <laughs> อย่าว่าแต่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ทั้งหมดนี้ผมว่าเย็นหมดนะครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับ อุณหภูมิ หกสิบแปด องศาก็จริง แต่รอบพัดลมแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ เบามาก เบามาก แทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าโทสิกสวยกว่านะ <laughs> เออ ผมชอบโทสิกกว่าว่าง่ายๆเถอะ โทสิกนี่คือที่สุดแล้วในช่วงนั้นนะครับ หกสิบเก้า องศานะครับ เจ็ดสิบ องศา อาจจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ เจ็ดสิบ เฟรม โอ้โห จิ๊บจิ๊บนะครับ มีร่วง ห้าสิบเก้า บ้างนะ เวลาระเบิด ก็ธรรมดาครับ ธรรมดา ได้อยู่นะ หกสิบเก้า องศาเท่านั้นเองนะครับ รอบพัดลมแบบเอื่อยมาก ต่ำมาก แล้วพัดลมต่ำมาก คือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือต่ำมากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ เอ่อ โทสิกแล้ว โทสิกก็จะร้อนประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนเพราะว่าเขา overclock ไปสูงมากนะครับ overclock ไป หนึ่งพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ คือเยอะกว่ารุ่นทั่วไปอ่ะ คือรุ่นทั่วไปมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ เอ่อ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บ้างนะครับ ก็หรูๆก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แหละนะครับ บางค่ายก็ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ แต่ว่าโทสิกนี่เล่นอัดไป หนึ่งพันสองร้อย เลย โอ้โห โหโกรธใครมาวะกูอยากรู้ เออ แล้ว แล้วซิงก็คุมอยู่นะนะประเด็น หกสิบเก้า องศานะครับ ไม่ไปไหนเลย มี เจ็ดสิบ บ้างนะครับ แรงว่ะแรงว่ะ อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยจับกี่ทีก็ชอบนะครับ สามแปดศูนย์ ก็ชอบนะ สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยจะพยายามหามารีวิวอยู่นะครับ สามแปดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยอยากจับมานานแล้ว โอเค เดี๋ยวไป test เกมต่อไปกันเลย เรามาอยู่กับเกม Battlefield V นะครับ มาดู setting กันเลย setting เป็น High นะครับ ปิดอ่า FreeSync ไปแล้วก็เปิด frame feature frame rendering เปิด จี พี ยู Memory อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อมันดันเฟรมถึงที่สุดนะครับ โอ้ยเฮียค่ะแต่คุย ก็ได้ หกสิบแปด องศานะครับ กับ เจ็ดสิบ กว่าเฟรมโหดนะถ้าไปเล่นไปปะโท ถือว่าโหดร้ายอยู่นะครับ ได้อยู่ผมว่า ถือว่าแรงอ่ะ อืม ครับ โดนยึด โอ้ หลัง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 เข้าหลังเข้า ไหนวะ ใครยิงกู แล้วเพื่อนกูก็วิ่งไปตายด้วยนะประเด็น มันโดนใครยิงวะ คือหมอบลงอย่างนี้เหรอเลือกแล้วเพื่อน รอแถวนี้ดีกว่าครับ ได้หกสิบกว่าเฟรมนะครับ ผมว่าจะไม่ test เอ่อ พี ยู บี จี นะ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดเมื่อวานแล้วเพิ่งเริ่มเล่นมันยังอยู่ในช่วงของ training อ่ะ เออ ก็เลยมัน test ไม่ได้นะครับ training มันไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีอะไรก็เลยว่า เดี๋ยวเป็นไว้คราวหลังแล้วกันผมจะ test ให้นะครับ แต่ผมเชื่อว่า Battlefield รอดยังไง <laughs> พับ จี ก็รอดแม่ง Battlefield มันกินสเปคกว่าอีก แต่ว่า พับ จี มัน optimize มาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อาจจะได้เฟรมไม่สู้ Battlefield นะ แต่เอาจริงๆ Battlefield มันควรจะกินสเปคกว่านะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นค่ายเกมใหญ่กว่า อี เอ นะครับ ก็พวกการ Optimize ลง พี ซี มันก็จะดีกว่านะครับ มันก็จะรีดเค้นการ์ดจอได้ดีกว่านั่นเอง ก็ map อะไรวะเนี่ย หกสิบกว่าเฟรมนะครับ กับ map เปิดกว้างสุดลูกหูลูกตานะ มีการ render เล็กๆน้อยๆนะครับ คือเพื่อนกูเทพมากอ่ะ โดนแบบยึดยึดอย่างยึดแบบยึดอย่างเดียวเลยอะเพื่อนกูเนี่ย ลงได้ไหมอ๋อมันลงได้ เอ้ยมันลงได้นะ เออว่าลงได้แล้วกูลงไปไหนอ่ะ กูลงแล้ว อ๋อลงแล้วเดินข้ามเอา แล้วก็เมื่อวานผมไปฟังรีวิว สองศูนย์สี่สอง นะ รู้สึกว่าโอ้โห แย่จัดนะ เป็น Battlefield ที่ภาคที่แย่พอๆกับ Hardline เลยนะครับ ภาพที่มันสำหรับผมนะ Battlefield สี่ Battlefield สาม Battlefield หนึ่ง Battlefield ห้า Battlefield ห้า ก็โอเคนะ แรกๆก็โดนด่ายับแหละนะครับ แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาการแบบเอ่ออัปเดตมาใหม่ๆนะครับ ก็ทำให้เกมน่าเล่น Battlefield สี่ เองก็คนก็ยังเล่นเยอะอยู่นะครับ โปรก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เป็นเกมที่แบบโปรเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูฉากแบบ ยิงกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนยิงอะไรวะ ยิงอะไรมาเพื่อน ยิงบ้างสิ ยิงอะไรวะ ไม่เจออะไรเลยเนี่ย นะครับ เราวิ่งมาโดดโดดโดดเลยนะครับ อันนี้คือการปรับ High นะครับ Resolution High กด T เพื่อสร้างได้นะครับ เออ Battlefield ภาคนี้ก็มีการใช้ เขาเรียกอะไรวะใช้ ใช้เพื่อนร่วมทีมนะครับ ใช้ทีมเวิร์กนะครับ โอ้โหยิงมันกูน่าจะเล็งอ่ะ เอาจริงๆนะ เออ ปืนเดียวกันกับ โอ้ ปืนเกือบจะปืนเดียวกันกับผมเลยนะครับ มันหมอบอยู่นะครับ ต้องระวังนะครับเพื่อนๆ เล่น เล่นตัวนี้ดีกว่านะครับ แล้วกูก็เกิดที่เดิมด้วยนะ ประเด็น หรือเปล่า ต้องเดินไกลอีกอะดิอย่างงี้นะ โอ้โห โอ้ที่เดิมที่เดิมที่เดิมไม่เป็นไรได้อยู่นะครับ ก็เจ็ดสิบกว่าเฟรมดูกันไปครับ จิ๊บจิ๊บยาวๆครับ ไม่ต้องถามอีกนะ FiveM เล่นได้ป่ะพี่ <laughs> คำถามโคตรยอดฮิตเลยนะครับ แต่ก่อนนี่เฮ้ยพี่ พับจี ไหวไหมเออแต่ก่อนนี่ถามอย่างนี้นะ พับจี ไหวไหมพี่ พับจี ไหวไหม พับจี ได้ไหมนะครับ พอมาสมัยนี้ FiveM ไหวไหมไฟ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือ ผมเข้าใจแหละ เออ เกมเก่าๆนะครับ เกมเก่าๆ แล้วไอ้เกมใหม่ๆ แต่การ์ดเก่าๆ เขาก็อยากรู้ว่ามันเล่นได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็จะพูดเป็นองค์รวมไปว่าได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ความว่าเล่นได้สบายสำหรับผมไม่ใช่ว่าปรับ ultra แล้วแบบโอ้โหเฟรมพุ่งร้อยเฟรมไม่ใช่นะครับ เล่นได้คือปรับอาจจะปรับ medium อาจจะปรับเอ่อ low ผสมบ้างหรืออาจจะ high ผสมบ้างนะ พอได้อยู่ ตายหนึ่งนะครับ มันรู้ไหมว่ากูอยู่นี่นี่ ตายสองนะครับ <laughs> โอ้โห ไอสัตว์ <laughs> สองตัวลุมมา เออ เออร้องง่ายไปดิแว่แว่ หยอกหยอกหยอก เป็นเกมที่ผมชอบนะ เป็นเกมที่ผมชอบ เออ แล้วไม่ต้องถามเลยนะ FiveM พับจี ก็ไม่เอานะไม่ถาม เออ แต่ว่ามันเล่นได้นะมันเล่นได้ พับจี นะครับ ผมลองตอน อ่า อ่า test ดูช่วงที่ เออเขาเรียกอะไรวะ ช่วงที่ที่ยังเป็น training อยู่นะ หรือว่าเป็นช่วงแบบทดลองเล่นนะ ไม่ใช่ทดลองเล่นดิเขาเรียกว่าอะไร ช่วงสอน ช่วงสอน สอนเล่นนะครับ ช่วงสอนเล่นก็เล่นกับ เอ ไอ นี่แหละ map ใหญ่นะครับ ปรับ very low ได้อยู่นะครับ ปรับ very low อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าปรับ low ก็จะ ตกลงมาหน่อยเหลือสักประมาณ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ไอสัตว์กูยิงพื้นรัวๆเลย ก็เล่นได้นะครับ ก็บอกถ้าบอกว่าเล่นได้มันก็เล่นได้นะครับ สบายอยู่ บอกไว้นะตอนนี้นะ เออ แล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ R เก้า HD เนี่ยมันดู มันดู test จากออนไลน์ไม่ค่อยได้หรอก จาก YouTube ทั่วไปบางทีเขาใช้ ซี พี ยู ต่ำนะครับ ก็ ก็ไม่ มันก็ดูไม่เป็นธรรมกับเกมที่เขา test นะครับ ถ้า test พวกการ์ดเก่าๆนะ ผมแนะนำเอา ซี พี ยู รุ่นสุดไปเลยนะครับ รุ่นสุดไปเลย เวลา test มันก็จะได้แบบ เออ เราหายห่วงเรื่อง ซี พี ยู เอ้ย ซี พี ยู ยังไงก็ไหวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่การ์ดจอผมก็แนะนำให้ เอ่อ อย่างว่าแหละนะ ก็เขาก็เขาเรียกอะไร ถ้า ซี พี ยู มันสุดนะครับ การ์ดจอมันไม่ถึง แต่เรา test คน คนที่เขาใช้ ซี พี ยู ต่ำกว่านี้เขาก็จะรู้ว่าเนี่ย เฟรมสูงสุดของการ์ดใบนี้คือเท่านี้นะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราใช้ ซี พี ยู แบบ ไอ สาม Gen สอง เงี้ย Gen สาม เงี้ย ไอ ห้า Gen สอง Gen สาม เงี้ย มา test กับการ์ดรุ่น อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ บางทีมันอาจจะดันไม่ไหวนะ บางทีเกมมันไม่ได้กินการ์ดจอ แต่มันกิน ซี พี ยู อะไรเงี้ย เฟรมมันก็ drop ได้นะครับ แต่ถ้าเกมไหนที่มันแบบกินการ์ดจอแล้วไม่ค่อยกิน ซี พี ยู นั้นก็พอให้อภัยได้อยู่นะครับ แต่ว่า test เกมก็อย่างว่าต้องใช้ ซี พี ยู ที่แรงที่สุดเอาไว้นะครับ อย่าง ซี พี ยู ผมไอ Ryzen ห้า สองพันหก ก็ถือว่าตกยุคแล้วนะ ถือว่าไม่แรงนะ ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็เล่นเกมได้ แต่ก็ไม่ได้สุดทุกเกมอ่ะ อืม ผมก็มีแผนจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็มีแผนจะเปลี่ยนอยู่ แล้วก็ เอ่อ คงจะไปใช้ Ryzen เจ็ด นะครับ จะได้แบบ เออ คนดูก็จะได้ เออ เออ เข้าใจได้อยู่นะครับ แตกหนึ่งนะครับ แตกก็ลี่ครับ อย่าถามนะลี่คืออะไรนะ ลี่คือการหลบ หลบนี่แหละ หลบคือลี่นะครับ โอ้ย ระเบิดกูไปแล้ว ตก ตุ้ม โอ้โห ไม่โดนด้วย เอ้ย โดนอยู่ enemy hit ร้อยยี่สิบกว่า แต่ก็ไม่ตาย อะไรวะ เอ็กซ์คิว ไป ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เกิดกับเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย แม่งอยู่โคตรไกล ไอ้บ้า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลย เอาเป็นว่าเล่นได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฟังสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ จากทาง MSI นะครับ ก็ ชอบอย่างหนึ่งเลยคือพัดลมเบามากๆ เสียงโคตรเบา เสียงโคตรเงียบนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิเย็นระดับหนึ่งเลยอ่ะ ถือว่าเย็นเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ได้เป็น เอ่อ วี แรม ขนาด สี่กิกะไบต์ นะครับ เวลาแบบเจอเกมที่กินสเปคโหดๆสักหน่อย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้กินสเปคโหด แต่ว่าเจอเกมที่ต้องใช้ วี แรม เยอะสักหน่อย ตัวนี้ก็จะได้เปรียบนะครับ และด้วยความที่เป็น สี่ กิกนะครับ เกมสมัยนี้เองก็ต้องขั้นต่ำก็ต้อง สี่ กิกอะ เออ สำหรับการ์ดจอนะครับ ก็ถือว่าเอาไปเล่นเกมสมัยนี้ก็ยังได้อยู่นะ ก็ยังสบายอยู่นะ ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่ เป็น อาร์ เก้า ด้วย แล้วก็ได้คำว่า X ด้วย แล้วก็เป็น อาร์ เก้า ที่เย็นอ่ะ อืม อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ สำหรับใครที่แบบมองหาการ์ดจอราคาไม่แรง แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบการ์ดที่มันมีความร้อนนะ เวลาเล่นมันอาจจะแบบ ผมเข้าใจอยู่หลายคนนะ เวลาเปิด MSI Afterburner นะ มันเห็นอุณหภูมิแบบโอ้แปดสิบ เจ็ดสิบ กว่า เกือบ แปดสิบ บางที แปดสิบห้า อะไรอย่างงี้ ใจหายนะครับ ก็แต่ตามจริงการ์ดมันก็เล่นได้แหละ การ์ดมันไม่ได้ถือว่าร้อนนะเขาผลิตมาให้มันรองรับขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็แต่สำหรับบางคนผมเข้าใจอยู่ก็ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ เพราะว่า อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ มันไม่ได้ร้อนนะ มันถือว่าเป็นการ์ดที่เย็นระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการ์ดระดับกลางๆของช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ความแรงก็ยังถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับ แล้วได้ วี แรม สี่ กิกด้วย แล้วก็ความแรงใกล้เคียงกับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ในบางเกมนะ เออ บางเกมก็ยังเท่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อยู่นะครับ แต่ก็ได้ วี แรม สี่ กิกอ่ะ อืม ไม่ต้องพูดอะไรมากมายอ่ะ แล้วก็ด้วยความเป็น อาร์ เก้า ด้วยนะ ผมชอบ อาร์ เก้า ด้วยความแรงมันถือว่า โอ้โห ถ้าได้จับดูแล้วมันจะติดใจนะครับ อาร์ เก้า เนี่ย ก็วันนี้ฝากไว้กับเจ้า อาร์ เก้า อ่า สองเจ็ดศูนย์ จาก MSI Gaming นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบาย